มิลินทปัญหาของกรมศิลปากรมิลินทปัญหาทุติยวัคปรินิพานะปัญหาที่สี่ถามว่า ผู้ที่จะไม่ต้องเกิดอีกนั้นจะได้เสวยทุกบ้างหรือว่าหาไม่ได้ราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระเจโองค์การถามอัธปัญหาอันอื่นสืบไปเล่าว,ว่าพันเตนาคเสนาะฆ่าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าบุคคลที่ไม่ปฏิสนธิไม่เกิดใหม่ในภพบเบื้องหน้านั้นจะได้เสวยทุกบ้างหรือว่าหาไม่ได้ พระนาคเกษจริงวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชะดูราณะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐคนที่ไม่ปฏิสนธิไม่เกิดอีกนั้นเสวยทุกบ้างไม่เสวยทุกบ้างพระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสซักว่าอย่างไรไม่เสวยทุกข์อย่างไรเสวยทุกข์พระนาคเกษจิงวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชา ดูราณะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐท่านที่ไม่เกิดอีกนั้นสเสวยแต่กายยิก,กะทุกข์อันประกอบในกายมิได้สเสวยเจตสิกะทุกข์ขอถวายพระพรพระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรถามว่าอย่างไรเรียกว่าทุกข์ประกอบในกายอย่างไรเรียกว่าทุกข์ประกอบในเจตสิกพระนาคเกษ็จริงวิสัชนาว่ามหาราชะ ดูราณะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐเหตุปัจจัยอันแต่งกองทุกข์ในกายนั้นยังไม่ดับก็ยังมีทุกข์อยู่และท่านที่เป็นขีณาศพนั้นเสวยทุกขเวทนามีในกายนั้นเหตุว่ากายของท่านนั้นยังเป็นเชื้ออุปาทานตกแต่งมีเหตุปัจจัยไปกว่าจะถึงนิพพานในปัจฉิมชาตินั้นท่านที่เป็นพระขีณาศพ จึงเสวยทุกข์สำหรับกายให้อาภาธเจ็บไข้และต้องบาดเซียนหนามยอกนั้นท่านก็ได้เสวยทุกข์อันเจ็บปวดในกายขอถวายพระพรที่ท่านไม่เสวยทุกข์อันประกอบในเจตสิกนั้นคือเหตุปัจจัยที่แต่งจิตเจตสิกดับแล้วไม่มีโลโพโทโสโมโหกิเลสตัณหากิเลสตัณหาไม่ได้มีเหตุดังนั้น ทุกในจิตเจตสิกจึงไม่มีมีแต่ทุกขอันประกอบในกายขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชะองค์การซักว่าข้าแต่พระนาคเษนผู้เป็นเจ้าถ้ามแม้นว่าพระอรหันตาขีนาศพเจ้ามีทุกขเกิดในกายอยู่กรณีเหตุไรจึงจะได้ไปนิพพานพระนาคเษนถวายพระพรว่า มหาราชะดุราณะบพิษพระราชสมภารท่านเสวยทุกข์ก็แต่ทุกข์สำหรับกายอันเป็นเชื้อสายอุปาทานท่านมีราคะปราศจากสันดานหาเหตุปัจจัยที่จะแต่งไปไม่ได้ท่านก็คงจะไปนิพพานโดยฤดูการอันสมควรแล้วท่านก็ย่างเข้าสู่พระนครเมืองแก้วอันกล่าวแล้วคือพระประถมโมคะมหานาครน,นิพาน อันดับเสียซึ่งชาติกันดานชรากันดาลพยาธิกันดาลมรณะกันดาลเป็นที่สุขเกษมเอกันตะบรมสุขปราศจากทุกในสงสารสมด้วยถ้อยคำพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรพุทธอัครสาวกวิเศษนิเทศไว้เป็นคาถาดังนี้นาพินันธามิมรณงนาพินันธามิชีวิตัง กาลันจะปฏิกังขามิเวทนังพัตตะการกโกยถานาพินันธามิมารนังนาพินันธามิชีวิตังกาลันจะปฏิกังขามิสัมปะชาโนปฏิสตโตติกระแสความในพระคาถานี้ว่าอะหังอันวาา่าฆานาพินันธามิมิได้ยินดีบัดนี้ มะระนังซึ่งความตายอาหังอันวา่าฆ่านาพินันธามิมิได้ยินดีบัดนี้ชีวิตตังซึ่งจะมีชีวิตเป็นไปพัตตะการโกเปรียบดังพ่อครัวเชิญเครื่องเสวยคอยท่าสมเด็จบรมกษัตริย์จะเสวยเมื่อใดก็ยกเครื่องไปถวายเมื่อนั้นยะถามีครุวนาฉันใดเล่า อะหังตัวข้าพเจ้านี้ปฏิสโตมีตันหาปราศจากมีกิเลสราคะอันขาดจากสันดานสัมปชาโนมีสติรู้รอบคอบเป็นอันดีข้าพเจ้าจะถึงแก่มรณะก็ไม่ยินดีจะมีชีวิตเป็นตัวเป็นตนตอยู่ก็ไม่ยินดีกาลันจะปฏิกังขามิข้าพเจ้านี้ ปรัถานาซึ่งการอันควรที่จะเข้าสู่พระนิพพานเปรียบปานดุจพ่อครัวอันคอยการอันควรนั้นสิ้นคำพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเท่านี้เหตุดังนั้นที่ท่านจะไม่เกิดอีกนั้นยังมีชีวิตอยู่จะเสวยทุกสิ่งเดียวแต่ทุกในกายทุกภายในเจตสิกไม่มีท่านคอยการสมควรของท่านแล้ว ท่านก็เข้าสู่พระนิพพานนั่นแหละขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีได้ฟังพระน้าเกษณวิสัชนาชนีก็มีน้ำพระทัยหันสาทรงพระโสมนัสมีพระราชโอการตรัสว่ากันโลสิพระผู้เป็นเจ้ากล่าววิสัชนานี้สมควรนี่กระไรสิ้นวิมัติสงสัยของโยมในการบัดนี้ ปรินิพานปัญหาเป็นคำรบสีจบเท่านี้